เพิ่นว่าไผ่ผู้ฟังแต่กันตนมาไหลหมื่นกันกอกมีในหนังสือสาธุกพระมาลัยพาดัน จนถึงกันมาลัยแสนหมดสิ้นพระอินทร์พระนอธรรมไทยได้เห็นองค์เมตไตรเทวบุตรครั้งนั้นบุญหล่อนว่าแน่นอน ตอนเดือคอนพันก้อนแห่บูชาพากันมาฟังกันทัศพรบันเพิ่นขอพรแก้ว พุทธดี ลาสวรรค์ลงแล้วสิได้เกิดศาสตร์ไม่ไปอินทาธิราชไทยก็เลยได้แม่นทรงพร ไผ่ผู้ฟังตลอดล้วนในสิบเก้าส่วนพระคาถาม สาวนี้ก่อนคนใดได้ใส่ใจเนาะจำไว้กะจักปรารถนาได้กะสมใจ เพิ่นว่ามีบุตรีบุตตากะว่านอนสอนใน จากสมใจมนุษย์เจ้า สาวเฮาผู้ฟังเทศทราบสิ้นมีมากล้นกุศลนี่แม่นสงมา ขอให้พวกแม่ป่าปู่และย่าที่มาฟัง ขอให้สมใจหวัง อยู่สู่คนเนื้อเจ้า อีกอันหนึ่งไพ่ผู้ฟังมาท่านคำหิมพานบูชาต่อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ได้โยมพอเพิ่นว่าดีมากล้นกุศลโยแม่นสองนำ ตายแล้วไปเกิดกาม เมืองมิงวิมานแม่นลงจากแดนวิมานทองก็ลองมาทางใต้ จากได้ไปถึงห้อง ผมสัตว์ท้องแม่นสวยดินเปลี่ยนผู้มีทรัพย์ล้นกุศลได้แม่นมังมูล นะ โอเดียนอบริบูรณ์รวยหองสานีนับอ่านบริวารเครื่องใส่ไปนากันส่วนตน มีทั้งว่าควายมาอาศัยกะลดแล้วทรัพย์สินมีกะบ่ให้เต็มเมืองควรสู่แนว ท่านผู้ฟังคักแล้วกันแห่งหิมพานขอให้มีบริวารกระดังเดียวนอกกันนั้น อันว่าสมบัติล้นสมภารคือว่าด้วยศรัทธาท่านไทยที่มาฟังมือนี้ให้ดีแท้มันดังกัน อีกอันหนึ่งไปผู้ฟังทานาขันมีจิตใจสัมพันธ์ได้นั่งฟังมาจนแล้ว ละนึกถึงแต่แก้วโพธิญาณใส ศาสตร์ก็จักสามารถได้พระลาลำลืนปามัน มีทั้งเงินคำพร้อมฐานะสันแสนกอดกระโยมเอ๋ยทั้งโมฆะธาตุใส่ไปนาบ่วันไหว เปลี่ยนขั้นแม่นตายแล้วได้ไปเกิดเมืองสวรรค์เป็นสมบัติปารมีกับกะอยู่ปางวิมานแก้ว เจตปาการงามล้นสวยงามดูสง่าฐานะขันบอนบันฟงเจ้าให้คอยทำวันนาป่าเวทบอนบันกันสีก็ยังดีไผผู้มีน้อยใจตรงได้นั่งฟังน้อยจนแล้ว บนจากโดนบันดาลให้ขันสมใจนี่คือว่าอยู่โลกนี้โลกนางกันสุขล้นแม่นเลือนคนจากไปเกิดเป็นต้นกษัตริย์ใหญ่สมบูมีปัญญาไว้เพียบสลาดลายแม่นเหลือล้น จนว่าสาตุยานพญามารกะกวาทานคอยบุญสมบัติจงได้มีแก่เจ้าพ่อมาเฝ้าแม่นนั่งฟัง อีกอันหนึ่งไพ่พอจิตต่อตั้งฟังบอนกันสุยโศกกับทั้งกันที่โอกะบอนจุลพลนาน อานว่าสมบัติหล่นบริวารแม่นับหมื่นเจรจาปากเบากะใส่แจ้งงันมวนโอ อานิสงส์สองหัวให้ขึ้นสู่ เมืองสวรรค์ บริวารหลายยามเมื่อเฮาดับขันกะลวงมาไปซอย บริวารหลายหอย อุทยานนอสวนดอกหอมตลบพ้นปงกุศลเองให้ส่งไป อีกอันหนึ่งกันสีได้สาบอกขาลานี มีปทุมเกสรกะหืนหอมใหญ่หลอมนะขอให้ จะเกิดมามีพร้อมศรัทธาโยมผู้ใจต่อขอให้ได้พบพรนังจาว่าแม่นว่ามัน ขอให้พวกแม่ป้า จงได้ดังคำจาปรารถนา แนวได้กะดังใจเข้านี้ อีกอันหนึ่งใจผู้มีจิตตั้งฟังไปกันไม่มาหาพ้นนอป่าไม่พลาได้แม่ดังใจ นะ เอมยามเมื่อตายแล้วได้สวรรค์โลกดาวดึงขันลงมาเมืองคนสิมังมูลเงินแก้วสมบัติมีหลายแล้วกษัตริย์ตาเป็นใหญ่บริวารมากได้ก็คือแท้แม่ดังกัน นอกจากนั้นสิมีเดชศักดาสิมีอาหารทิพย์ก็อยู่เมืองเสวยเสาขอให้ฝูงสัทธาเจ้า เป็นไปคือว่าไผได้ฟังนอบอนบันในดีแท้ว่าดังกัน อีกอันหนึ่งไผผู้ฟังนอบอนบันกันเฮียงกุมมารบอนเป็นตาสงสารได้นั่งฟังจนแล้ว ก็จากเปลี่ยนบันไดแก้วถึงสวรรค์สันใหญ่การต่อไปจากลงมาเกิดได้เห็นหน้าพระเมตไตร แล้วจักได้อยู่ใกล้ฟังเทศนาสอนเป็นคือพรนอกใครจาที่ว่ามานอจริงแท้ ฟังกระแส พระองค์แล้วเสียงทำพ้นโลกทางจะคำแองกว้างไปได้อย่างสบาย คำบวงหายเป็นเอกอรหันไผฟังกันมาที่นางสิมังมีนอดีหล่น อายุยืนยาวมันพันปีอายุทานทั้งทรัพย์สินหงทานบ่อาจนับอันใดสิมังนาแม่นมังมี นอกจากนี้โหบหางสิสดสวยจะเกิดเป็นคนรวยสิมังมูลเงินล้านไผผู้ทนท่านสัวสากาบันบันบอนละลวงใหญ่ไปเกิดเมืองสวรรค์เป็นผู้มีผิวพรรณละหูบงามนอปันแต้มนะไผผู้แนมน้ำสิ่งกะเลียงน้ำบ่หูเมื่อทรัพย์สินไหลลื่นล้นปานนั้นควรสุคน อีกอันหนึ่งไผ่ผู้ฟังนอบทบันกันสิบเอ็ดมหาราชก็จักสามารถได้ สมบัตินั้นจะมากมวลมนุษย์สมบัติก็หากล้วนตกส่วนโดยพลัน พานิพพานสมบัติพวังสวรรค์เสมอดามนะพร้อมทั้งสามสมบัตินี้มีมาแม่นทุกอย่างไปผู้บ่ประมาทมางไปได้แม่นแน่นอน พวกศรัทธายาฟ้าห่อในฟังบอนคำสอนอาตมาสิเลี้ยงก่อนกะคอยฟังนอจำไว้ คนไปฟังนอถึงเรื่องสักขตินี่ถึงที่ เป็นการดีเที่ยงแท้ฟังแล้วสิส่งผล อานิสงส์มากล้นสิพ้นสิ่งจังให้มีแต่องค์พรใสสิปะกันเด้อทาน อายุยืนนั้นสาวันนั่งกะเป่งปังทั้งสุขาพลังก็หากมีเลื่อนล้นละคนยานแม่นย้อนคำขั้นแม่นไปขี่ยานบอกว่าบ่เป็นการบ่เห็นวิมานทองกะเทียงจริงจำไว้